ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้เรามาอยู่ในเกม GTA V Offline นะครับวันนี้ผมมาเล่นตัวสตีฟตัวหลักของเกม Minecraft นั่นเองนะครับตัวนี้แบบเป็นตัวที่หลายน้องหลายคนที่ชอบมากเลยนะครับเพราะมันเป็น Minecraft หลายๆคนเล่นกันใช่ไหม ผมก็คิดว่าน่าจะเล่นกันนะแต่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมก็ชอบตัวละครเฉยๆมาตามมาไอ้หนู คลิปมา วันนี้นะครับผมจะมาเป็นแบบว่าอันธพาลครองเมืองนั่นเอง เดี๋ยวต้องเดินถามแต่เฮ้ยผมน่ารักเปล่าผมน่ารักเปล่าผมน่ารักไหม
I have to bleed about this.
เอา แล้วพี่แกวิ่งไปไหนมานี่ก่อนพี่สาวพี่สาวครับ คุยกับผมก่อนดิพี่สาว อ้าวพี่สาวชนผมอะ
Is this for real?
พี่สาวกลัวผมอยู่ กลัวกูเหรอ มึงกลัวกูเหรอ ตีแม่ง เอาลุงทิ้งกีตาร์ไปเลย ลุง โอ้โหเลยลุง ตีแม่งตายลุงตายเลย ชิบหายแล้วติดดาวยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยว เราจะป่วนเมืองเหรอแล้วติดดาวเดี๋ยวผมขอลดละดาวก่อน ปิดดาวก่อนนะครับ ผมขี้เกียจประมาณหนีตำรวจ ปิดดาวแล้วก็อมตะ ปิดไว้โอเค มาตามมาไอ้หนู วู้ วู้วิ่งเล่นวู้ ลุงครับลุงผมมาแล้วผมคือสตีฟ
Unbelievable.
คุยอะไรล่ะ คุยไรอีดอก ตีแม่ง เอ้า <laughs> เฮ้ยนี่ไงมึงรู้จักสตีฟเถื่อนไหม วู้ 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 สนุกสนานมีนักกล้ามอะไรนักกล้ามเหรอนี่ไงเจอไม้เบสบอลนี่ไงนักกล้ามเหรอ นี่ไง นี่ไงสู้เหรอ จากกลุ่มสตีฟมึงมานี่ ยกน้ำหนักเหรอ อุ้ยเชี่ยมันสู้เหรอตีมันตีมันลูก มากับทีม รู้จักสตีฟไหม นี่ไงทุบแม่งทุบแม่งทิ้งไปวิ่งวิ่งเล่นวู้วู้ วู้เฮ้ยมีเครื่องบินว่ะ สอยเครื่องบินเล่นเนี่ย เดี๋ยว เราต้องสอยเครื่องบินเล่น โอ้ยยิงยากยิงยากยิงยาก เราต้องเล่น RPG เว้ย RPG ที่ล็อกเป้าได้อยู่ไหน โอเค ไม่ถึงนะครับ เฮ้ยข้างบนข้างบน แม่งแบบเลือนลางซะเหลือเกิน มันมีอีกไหมวู้ วู้ อ้าวคนหายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ย คนหายหมด ถือกับ เฮ้ยไปไหนหมด ชิบหายแล้วฮะยิงปืนนัดเดียววิ่งหนีกันหมดเลย ผมมาแล้ว โอ้ โอ้ ลูกน้องตามมาเฮ้ยติดต้นไม้ ผมมาแล้วโอ้ ฮัลโหลผมน่ารักเปล่าผมน่ารักเปล่าผมน่ารักเปล่าครับ ผมน่ารักไหมครับกูถามว่ากูน่ารักไหมกูถามนะตอบกูหน่อยดิ เฮ้ยผมน่ารักไหมครับ เฮ้ยเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลย เด็ด ตีแม่งไอ้เหี้ยมีคนอ้าวเสือกเหรอตายกันหมดแล้ว โอ้ สตีฟมาแล้วโอ้คิดถึงกันไหมลูกรัก ทุบแม่ง นี่ไง โอเช็ดเหรอ นี่ไง ตีไป <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนฆาตกร เพิ่งแบบเซียนมาเลยแล้วลองหารถขี่ก่อนมีจักรยานให้ขี่ป่ะโอ้ยเหี้ยรถเท่ โอ้รถเท่ ขึ้นรถดิเป็นยังไง ขึ้นได้กี่คน คนได้สองคนอันแหมนแหมนอันแหมนอันแหมนอันแหมนโอ้ แหนแหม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 นโอ้ โอ้โอ้ โอ้ อันแหมน เฮ้ยไส้กรอกลุงไส้กรอกเนี่ยลุงผมอยู่ไส้กรอกเอ้าหายไปไหนละคนขายไปไหนวะ คนขายไปไหน ยืนดูสาวเหรอ โอ้โหเฮ้ยเจอนักกล้ามว่ะเฮ้ยไปหานักกล้ามกัน ไปดูนักกล้ามเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลโอ้โหแต่ละคนกล้ามไม่ใหญ่อย่างนั้นเลย กระโดดเข้าไปเดี๋ยวฮึบ เฮ้ย กล้ามเหรอ กล้ามเหรอ ไปไหนกันวะนี่วะ นี่ไงเอา คุยอะไรไอ้เหี้ยเอาว่ะมันสู้อ่ะไอ้เหี้ยสู้อ่ะเอามันนี่ไงกระทืบแม่ง นี่ไง นี่ไงเฮ้ยเสียงเครื่องบิน อยู่ตรงไหนวะข้างบนเลยนี่ว่ะ ล็อกละล็อกปู้ ตุ้มเดี๋ยว โอ้ระเบิดแล้วไปดูซากกันป่ะเพื่อน ไปดูซากเครื่องบินกันโอ้ เอา ไปดูซากเครื่องบินดีกว่าไป โอ้ เฮ้ยหนีกันหมดเลยอ่ะดูท่าหมอบโอ้โหพี่แกวิ่งเป็นแถวเลย ดูซากเครื่องบินดีกว่า น้องๆสตีฟเราวิ่งตามนี่ไงเฮ้ยเจอคือเฮ้ยอะไรวะหน้าข้างหน้าเราอะ มัน คืออะไรวะ กึ๊บอ้าว ข้างหน้าเรามันเป็นอะไรวะน่ะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอ๋อไม่ผมนึกว่าจานบินเว้ยมันไม่ใช่ แล้วขออันนี้ก่อนอ่ะถือปืน หาของกัน หาอะไรยิงเล่นเนี่ยเฮ้ยเอารถด้วยรถนั่งได้กี่คนเนี่ย ยิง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  ยิงมั่วเลย เฮ้ยเครื่องบินลำใหญ่ลำใหญ่ เฮ้ย โอ้แม่งหลุดเลย <laughs> หลุดพอดีครับผม จับได้แล้ว อันนี้จะเป็นแบบ ไม่ระเบิดใช่ไหมเฮ้ย มีคนยิงเราอ่ะเมื่อกี้ ใช่ไหมเรายิงปืนแต่แบบเหมือนเสียงอะไรเมื่อกี้ อ่ะช่างมันแล้วกันนะครับเราไปหารถขี่เล่นเนี่ย แม่งคนก็หายกันไปหมดเลยเนี่ย คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่ได้เจอกันสักครั้งคิดถึงกันบ้างหน่อยๆละกัน ลองมั่วเลยนะมาละโอ้เจอจักรยานมาเฮ้ย จักรยานจักรยาน เนี่ยคนละคันไหมเพื่อนขึ้น มันไม่ขึ้นคนละคันอ่ะเพื่อนมีอยู่อ่ะ เป็นแหมนเป็นแหมนอ้าวเฮ้ยติด เฮ้ย อ้าว ทำตัวน่ารัก เอาติดไปกันไปวิ่งตามนะลูก แหมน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  แหมนปั่นจักรยานเล่นไอ้เหี้ยปั่นช้าไม่หายเลย เอายกล้อ มันยกล้อไงวะ
Oh, all right. I'm not too familiar with this city.
อ๋อนี่อ๋อนี่กระโดด
What
วู้กระโดดเล่น
Real?
วู้
Diet sodas are actually worth.
วู้ มาแล้ว วู้
Totally free.
วู้ วู้กระโดดวู้ไอ้เหี้ยเอาอ่ะ ไอ้เหี้ยตีมันตีมันลูกน้อง เอาไอ้เหี้ยมันผลักจักรยานเอ้า จะมาขโมยจักรยานกูเหรอ บังอาจเยี่ยงนัก เดี๋ยวขอเอามีดดีกว่ามันค่อยเถื่อน โอ้เหี้ยเอาว่ะเฮ้ยพี่แกเอาว่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไงจ้วงแม่งจ้วงแม่ง จ้วง นี่ไงกระทืบแม่งอีกที จักรยานมาจักรยานปึ๊บ โอ้ มาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ารู้จักเปล่าแถวนี้ใครเถื่อน แหมน วู้ แน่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 วู้ วู้ แน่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  วู้ไอ้เหี้ย วู้ วู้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  กระทืบมันลูก เฮ้ยดูดิ วู้ไปกลัวเปล่ากลัวเปล่า ไอ้เหี้ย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 ค้าง เฮ้ย หาอะไรเล่นแถวนี้ดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยอ้าวเหี้ยนี่ไล่กระทืบผมนี่ไงมึงไล่กระทืบใคร รู้เปล่าว่าใครคลุม อันนี้ยืนนิ่งยืนนิ่ง วู้ ฟู <laughs> นี่มา แต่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  เฮ้ย แหม แต่ เฮ้ยจักรยานมันช้าว่ะคันนี้ ฟักอะไร นี่ไงเฮ้ยมันไส้ว่ะลงรถเนี่ย มานี่มาให้จ้วงให้ดีมาให้จ้วงให้ดี จ้วงแม่ง เอาไม่จ้วงจ้วง จ้วงแม่งจ้วงไหมไอ้เหี้ยเลือดไหลละ นี่ไง <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเอาอันนี้ด้วย เฮ้ยเหี้ยมีด <laughs> มาแล้ว นี่ไง เอี้ย นี่ไงเป็นฆาตกรนี่ไงฆาตกรต่อเนื่องไงจ้วงแม่ง จ้วง วู้ เฮ้ย จ้วง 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 <laughs> หาอาวุธเฮ้ยอันนี้ ไปต่อ หาจ้วงคนเล่นเนี่ย จ้วงจ้วงจ้วง จ้วงหน่อย จ้วง จ้วง ไอ้เหี้ยพี่แกเจ็บขาแล้วอ่ะตาย รู้สึกดีพี่แกมาช่วยเหรอ จ้วง ไอ้เหี้ยตายแฮ่ เดี๋ยว มันต้องมีอะไรเฮ้ยอันนี้เอาไว้ก่อนจามหัวเอาไปจามหัวด้วย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันรถ ขึ้นรถเล่นเนี่ยอู้มาลูกขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นข้างหลัง โอเคขึ้นครบกันทุกคนแล้ว อ๋อนั่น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  ทีละเล่นเว้ย อีก มาแล้วเว้ย มีอะไรทำอยู่แถวๆนี้แหละ นั่นแหมนเข้าเมืองดีกว่าไหม เข้าเมืองดีกว่า นั่นแหมนนั่นแหมน ข้างหน้านี้อะไรเนี่ย มีอะไรให้เล่นไหม ไม่มีเลยเหรอ วิวอวิ นี่ไงคนไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยลงน้ำลงน้ำ อ๋อลงลงลงเฮ้ยเจอแลมโบกินี่แลมโบกินี่ เฮ้ยเฮ้ยเจอรถสวย เฮ้ยขอขโมยหน่อยนี่ไงขโมยแม่ง ไม่ใช่นี่ว่ารถอะไรไม่รู้ ขึ้น กลึบกลึบ วู้ อ้าวแล้วตัวอื่นของเราอ่ะ อ๋อมันตามมายังไม่ทันนี่ว่ะ มันติดหรือเปล่าให้วิ่งตามมา เราหารถที่มันนั่งได้4คนเนี่ย หาเนี่ย เอาลูกหารถกัน นี่ไงรถนี้นั่งได้4คน มาเอารถมาเอารถมา เอารถมา โอเคไปปวดเมืองกันแล้วเว้ยไอ้เหี้ยช้าช้าเดี๋ยว โอเค <laughs> แหน แหนไอ้สัตว์ โอ้โคตรเหี้ยเลย ไปทำไงวะไม่มีอะไรเล่นเลยแถวนี้เฮ้ยผมปรับอากาศก่อนผมไม่ชอบตอนนี้อ่ะแล้วพอผมปรับเวลาก่อน เวลาอะไรตอนนี้กี่โมงโอ้ ผมขอปรับเวลาสักแบบประมาณเที่ยงแล้วกันนะครับประมาณ11 โมงเนี่ย โอเค มันค่อยอันนี้หน่อยมันค่อยแบบสดชื่นหน่อย วู้ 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 แถวนี้แหละเล่นแถวนี้แหละเฮ้ยผมว่าผมเพิ่มความตื่นเต้นกัน ชิบหาย เพิ่มความตื่นเต้นให้ตัวทีมผมด้วยผมจะเอามังกรมานะ จะให้มันมาเฮ้ยเพิ่งผมให้ตัวผมเอ้ยเอาตัวผมอมตะอยู่ มังกรมันสู้อมตะได้นี่หว่าเฮีย แป๊บนึงนะครับผมว่าผมให้ตัวผมมีพลังเนี่ย ให้มีพลังของไคสิต เอาดีฮะฟึบ โอเคมีพลังไคสิตแล้วก็ ให้ตัวผม ให้สู้กับมังกร นี่มังกรนะครับ นี่เสกมังกรมาปึ๊บ โอเค ไหนวะ ตัวผมก็จะมีพลังนะผมสามารถวิงวอล์กได้ครับแล้วก็ สามารถเพิ่มเกราะให้ตัวเองได้นะฮะแต่ลูกทีมผมอะเดี๋ยวให้มันดูแบบมุมมองนี้เดือนนี่ฮะจะมีมังกรตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังไม่มา ไหนตัวใหญ่อยู่ไหนวะ เฮีย เจอแต่ตัวเล็กเดี๋ยวผมไปหาที่แบบโล่งๆฆ่ามังกรก่อน มังกรบุกเมืองแล้ว เดี๋ยวขอเอาเป็นปืนนี้แล้วกันนะครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงมังกร ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหโดนไฟลวกตายกันหมดไหมเนี่ยเอ้า นี่ไงโอ้เชี่ยโคตรโหด โอ้โหมึงเป่าทีนี้ระเบิดทั้งร้านเลย เดี๋ยว อันนี้มันเพิ่มอะไรวะเอาเป็นนะฮะ เอาชิบหายผมจะเปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยปืนนี้ยิงได้ทีละนัดเหรอ ผมไม่เปลี่ยนอันนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวแล้วแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยเราเล่นมุมมองนี้อ่ะมุมมองนี้ดีกว่านะ มุมมองนี้ น่าจะโอเคแต่แม่งมือใหญ่ไป จึ๊กกึกไป เอาไอ้เหี้ยโดนอะไรวะเนี่ย ชิบหาย เพื่อนผมจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยมันคาบ เพื่อนผมไปทิ้ง โอ้โห โอ้โห มึงระทึกไปไหนวะเนี่ย ชิบหายเอ้ยเดี๋ยวขอวิ่งวอล์กก่อนนะครับ หนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหว วิ่งวอล์กได้มันก็จะมีพลัง ยิงแม่งเลย นี่ไงยิงแม่งตายเลย โอ้โหไม่ไหววะเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนปืนละเอานี่เดี๋ยว นี่ไงโดนเต็มเต็ม ผมมาโดนเต็มเต็ม เฮีย เอาเป็นอภิ เพิ่มก่อให้ตัวเองก่อน ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไล่รถ ตำรวจเลย วิ่ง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  มีอีกไหม เอาเป็นปืนนี่ดีกว่า เอา นี่มา ที่ไหนวะ ข้างหน้ามาละ ยิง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  หากระสุน ไอ้เหี้ยไม่ตาย ถึกจะวะ เหี้ยตายตายหนึ่งตัวละ เหี้ยดูสภาพสด เตะแม่ง เตะแม่ง โอ้โห อียิงยิงยิงไอ้เหี้ยเอาโดนไอ้ตัวเล็ก ลูกมันมา ไม้ตัวเล็ก แม่งทีมผมตายหาไปหมดเลยครับ ลูกน้องครับตาย เดี๋ยวผมขอเสกลูกน้อง หายละ ไอ้เหี้ยแม่งโหดจังวะ โอ้โหโดดก่อน อาชิบหายเอ้ยผมสามารถกระโดดสูงได้ฟู่ หมัดทะลุดินหัว เดี๋ยวขอเสกลูกน้องมาก่อน อ้าวชิบหายคาบกูไปแดกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยปล่อยกูไป เดี๋ยวกูจะเสกได้ไหมเนี่ยกูจะเสกลูกน้องกูได้ไหมเนี่ย สตีฟต้องออกมาเยอะเลย อ้าวลืมไปเราไม่ได้ใส่ปืนให้มันนี่หว่า อันนี้ไม่รู้ปืนอะไรวะเอานี้แล้วกันนะฮะ มึงเจอกองทัพสตีฟกูเดี๋ยวมึงรู้ ว่าเป็นจังไหน แต่มา สตีฟเรามาเว้ย อ้าวเมาส์เลื่อนเมาส์เลื่อนนะฮะ กูหายกองทัพสตีฟกูไม่ ยิงกัน ยิงกัน ตายตายเอาให้ตายเอาให้ตาย โอ้โหเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโหดหลายสัตว์อ่ะ เหี้ยดูมันกัดสตีฟผมแล้ว ตายเรียบร้อย นี่ไงดิ้นแปลกๆนะ สตีฟกูไม่กล้า สตีฟไอ้สตีฟบินได้ไอ้สัตว์ สตีฟบินได้ เอาไอ้เหี้ยโอ้โดนคาบไปแดกแล้วกู ชิบหาย มา ยิงยิง หายตัวก่อน ปุ๊บ กระโดดสูง ฮู้ทุบแม่ง ทูมไอ้ห่าเอ้ย หายตัวก็ไม่มีประโยชน์นะครับไอ้พวกนี้มันจับได้อยู่แล้ว โอ้โห เหี้ยถ้ากูไม่มีพลังกูตายห่าแล้วเนี่ย โอ้โหจังวะ มาละมาละตามผมมาละ เฮีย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  โอ้โห ภาพกูไปแดกละ ยึบโอ้โห สตีฟเราตายกันหมดเลย โดนมังกร ไหนอะ นี่ไงนี่ไงนี่เรียบร้อยล่วง ฮึบ เหลืออีกสองตัว เหลืออีกสองตัวไอตัวเล็กวิ่งตามผมอยู่ไหนวะ มันเกิดมาเรื่อยนี่ว่า ไหนวะไปไหนหมดละนี่ไงไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กมันนี่มา ไม่ใช่ตัวเล็กดิตัวใหญ่ก็ได้ ไอเหี้ยตัวใหญ่มาแล้ว เฮ้ยปล่อยกูเหอะ ผมว่าผมลองกระโดดขึ้นไปหลังคาเดี๋ยว ฮึบ ขอกระโดดขึ้นไปหลังคาเหี้ยมันวิ่งตามผมอยู่เลย เอากระโดดไม่ได้ เอาติดอีกโอ้ยไม่กอด พัว โอเคประมาณนี้เรามาอยู่ตรงนี้เว้ยยิงมันบนหลังคา เอากระสุนกระสุนใส่กระสุนก่อน เอาไอ้เหี้ยคลาบกูไปแดกละ ไอ้ห่าปล่อยกูปล่อยกูระยะสูงนี้เลย ดีไง มียิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง เดี๋ยววิ่ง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  ตรงไหนอีก นี่ยิงหัว กระสุนหมด มันจะเครื่องบินกูระเบิดแน่นอน โอ้โหมันถึกมากอ่ะคือมันถึกมากไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย อ้าวเหี้ยคาบกูแดกแล้ว โอ้ย โอ้ยมึงเยอะจังวะ มันเห็นไหมมันจับเครื่องบินไปแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยอีกแล้วโอ้โหกูยอมใจเลยไอ้เหี้ย แม่งเยอะสัตว์อ่ะ ไงบินอยู่ แม่งพ่นไฟอยู่ด้วย ไอ้ตัวเล็กก็สามารถจับเรายิงขึ้นได้นะ ตาย เพิ่มก่อน เฮีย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  ยิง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  ลงหมดอีกแล้ว ตายตาย ตายดิ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเฟือง ตายเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมขอปิดโหมดนี้ก่อนแล้วกันนะครับมันระทึกเกินไปแล้ว เรียบร้อยนะครับผมได้ปิดโหมดไอ้มังกรไปแล้ว แต่ซากมันยังเหลืออยู่นะครับ ซากมังกรนี่ ไง เหยียบแม่งเลย โอเคมังกรก็ได้สูญสลายไปแล้ว แล้วเครื่องบินมึงมาตกอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ย ผมปิดพลังผมไปแล้วนะครับผมจะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิไปด้วย ไอ้ห่าเอ้ยไม่ได้ไปเลยจ้า ง้อ คนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยคนก็ได้สูญสลายกันหมดโอ้ อันนี้ซากมังกร นะครับนี่คือสงคราม เอ้า อะไรอยู่วะ อะไรระเบิด <coughs> นี่มังกรนะครับโอ้โหนี่มึงยังมีเวลามาวิ่งอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห ลูกน้อง เอ้า คิดผิด โอ้มังกร สร้างมังกรผู้ยิ่งใหญ่ โอ้โหลูกน้องเราตายเกลื่อนเลยฮะเดี๋ยว โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมอยากจะให้ผมแบบว่าเอาสตีฟเนี่ยไป เซิร์ฟเวอร์หรือจะทำไปสู้กับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แนะนำได้นะครับเดี๋ยวจะนำเอาคอมเมนต์มาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ